นี่จ้ะทุกคน นี่จ้ะมะม่วงนะคะ ทุกคนดูดิ นี่จ้ะ ดกมากๆจ้ะอันนี้แก่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะพาเด็ดลูกแก่ๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเลยจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวยายเอายายเลยจ้ะข้างล่างมันเป็นบ่อปลาเนาะมะม่วงมันก็จะดกมันคงเย็นสบายจ้ะทุกคนเนาะ จ้ะ ต้นมันเล็กจ้ะยายเลยขึ้นมามันก็ ไม่คน ข้างล่างก็จะเป็น บ่อปลาดูดิ ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆทองอุไรเนาะ เราจะตัดมันทิ้งก็เสียดายมันจ้ะทุกคนเนาะปล่อยมันขึ้นมากับ ต้นมะม่วงอะจ้ะ ปล่อยมาอันนี้แก่แล้วจ้ะพร้อมที่จะเด็ดแล้วเนาะ อันที่กำลังออกลูกเล็กๆกลัวเนาะขึ้นง่ายๆจ้ะกิ่งมันก็ไม่เยอะจ้ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยจะมาเด็ดก่อนนะคะ ทุกคนเด็ดเอามะม่วงก่อนเนาะ จ้ะดีต่อก็ขึ้นได้สะดวกสบายนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะส่องให้เพื่อนๆดูนะคะมะม่วงเนาะ ดูกิ่งนี้สิคะเพื่อนๆไม่มีไม่มีแมลงมารบกวนด้วยจ้ะทุกคนตอนที่มันออก ออกช่อนะคะ ทุกคน แต่ทุกปีจ้ะบางปีก็ออกช่อมาก็มีนะคะ ทุกคนดูดิตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะออกลูกเล็กอยู่จ้ะทุกคน แล้วก็ส่องให้เพื่อนๆดูนะคะ ติดดีมากๆจ้ะทุกคน พัน หวานมันนะคะ ทุกคนการการที่อันนี้จ้ะ จะเป็น จะเป็นหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย อันนี้แก่แล้วจ้ะพร้อมที่จะเด็ดแล้วเนาะ อันที่กำลังออกลูกเล็กๆก็อยู่บนต้นมะม่วงนะคะ ตอนนี้จ้ะ เดี๋ยวเลยก็จะมาเก็บมันนะคะ ทุกคนดูดิ มันก็สุกแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยจ้ะ นะคะ ทุกคนนี่จ้ะข้างล่างนะคะ เลยก็จะส่องให้เพื่อนๆดูเนาะ ข้างล่างจะเป็นบ่อปลานะคะ ทุกคนดูนี่ มีปลานี่เราอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ ตอนนี้จ้ะ เดี๋ยวเลยก็จะมาเก็บมันนะคะ ทุกคนดูดิ มันก็สุกแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยจ้ะ ก็จะพาเด็ดลูกแก่ๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเลยจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวยายเอายายเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวเลยก็ส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ โตแล้วโตแล้ว ต้นมันเล็กอะจ้ะต้นมันไม่ใหญ่เนาะแต่ยายเลย ทุกคนเดี๋ยวยายเลยจะพาทุกคนมาเก็บมะม่วงนะคะดูดูดิ เห็นไหมมะม่วงอยู่ข้างบนอะจ้ะ ยายเลยก็ดูดิ ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆทุกคนเดี๋ยวยายเลยจะพาทุกคนมาเก็บมะม่วงนะคะดูดูดิ เห็นไหมมะม่วงอยู่ข้างบนอะจ้ะ ยายเลยก็ติดดีมากๆจ้ะทุกคน พัน หวานมันนะคะทุกคนการการที่อันนี้จ้ะ ทุกคนเดี๋ยวยายเลยจะพาทุกคนมาเก็บมะม่วงนะคะดูดูดิ เห็นไหมมะม่วงอยู่ข้างบนอะจ้ะ ยายเลยก็ทุกคนเนาะยายเลยก็ส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ โตแล้วโตแล้ว ต้นมันเล็กอะจ้ะต้นมันไม่ใหญ่เนาะแต่ยายเลยไม่มีไม่มีแมลงมารบกวนด้วยจ้ะทุกคนตอนที่มันออก ออกช่อนะคะทุกคน แต่ทุกปีจ้ะบางปีก็ออกช่อมา จะเป็น จะเป็นหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย อันนี้แก่แล้วจ้ะพร้อมที่จะเด็ดแล้วเนาะ อันที่กำลังออกลูกเล็กๆเลย ดีต่อใจมากๆจ้ะทุกคนเนาะ นี่จ้ะยายเล็กก็จะส่องส่องส่องให้เพื่อนดูนะคะ ดูดิ ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆติดดีมากๆจ้ะทุกคน พัน หวานมันนะคะทุกคนการการที่อันนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกด้วยนะคะต้นดอกแซมมะม่วงนะจ้ะ จ้ะกลัวเนาะขึ้นง่ายๆจ้ะกิ่งมันก็ไม่เยอะจ้ะทุกคนดูดิ เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยจะมาเด็ดก่อนนะคะทุกคนเด็ดเอามะม่วงก่อนเนาะ จ้ะดีต่อต่อใจมากๆอะจ้ะ เนาะการที่เรามีมะม่วงนะคะทุกคนเนาะ มันมันดกอะจ้ะ ดีต่อใจเรามากๆอาจจะมีมีหนึ่งต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นนี้ก็จะเป็นต้นดอกด้วยนะคะต้นดอกแซมมะม่วงอะจ้ะ จ้ะอันนี้แก่แล้วจ้ะ พร้อมที่จะเด็ดแล้วเนาะ อันที่กำลังออกลูกเล็กๆจ้ะข้างล่างมันเป็นบ่อปลาเนาะมะม่วงมันก็จะดกมันคงเย็นสบายจ้ะทุกคนเนาะ ต้นมันเล็กจ้ะอย่าเลยขึ้นมามันก็ ไม่ดูดิ ดกมากๆเลยค่ะ ดกมากๆ จะเป็น จะเป็นหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย นะคะทุกคนนี่จ้ะข้างล่างนะคะ เลยก็จะส่องให้เพื่อนๆดูเนาะ ข้างล่างจะเป็นบ่อปลานะคะทุกคนดูนี่ มีปลานี่ ทุกคนเดี๋ยวยายเลยจะพาทุกคนมาเก็บมะม่วงนะคะดูดูดิ เห็นไหมมะม่วงอยู่ข้างบนอะจ้ะ ยายเลยก็จะพาเด็ดลูกแก่ๆนะคะทุกคน ยายเลยจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยวยายเอายายเราอยู่บนต้นมะม่วงนะคะตอนนี้จ้ะ ยายเลยก็จะมาเก็บมันนะคะทุกคนดูดิ มันก็สุกแล้วนะคะทุกคน เนี่ยจ้ะ ไม่มีไม่มีแมลงมารบกวนด้วยจ้ะทุกคนตอนที่มันออก ออกช่อนะคะทุกคน แต่ทุกปีจ้ะบางปีก็ออกช่อมา ที่บ้านของน้องมารู้เองนะคะทุกคนเนาะตรงนั้นก็จะเป็นสระน้ำจ้ะก็มีนะคะทุกคนดูดิตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะออกลูกเล็กอยู่จ้ะทุกคน แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ ต่อใจมากๆอะจ้ะ เนาะการที่เรามีมะม่วงนะคะทุกคนเนาะ มันมันดกอะจ้ะ ดีต่อใจเรามากๆอะจ้ะมีมีหนึ่งต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอามะม่วงไปฝากทุกคนนะคะ สุขดีบ๊ายบายจ้า เพื่อนบ้านด้วยอะจ้ะเนาะแบ่ง แบ่งกันกินอะจ้ะทุกคนเนาะมัน มันมีเยอะอะจ้ะทุกคนดูดิ ก็เริ่มสุกแล้วนะ นี่เลยก็ขึ้นอยู่ต้นมะม่วงนะคะตอนนี้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะ เดี๋ยวยายเลยจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูข้างหลังก็ได้นะคะเนาะจะได้เห็นชัดๆจ้ะ จะเป็น จะเป็นหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย มันมันจะเป็นหลายรุ่นมากๆอาจารย์ทุกคนดูดิเนี่ย หลายรุ่นมากๆจ้ะ อันนี้โตแล้วนะคะก็ขึ้นได้สะดวกสบายนะคะทุกคนนี่จ้ะ นี่เราก็ส่องให้เพื่อนๆดูนะคะมะม่วงเนาะ ดูกิ่งนี้สิคะเพื่อนๆขึ้นกับต้นมะม่วงนะคะทองอุไรสวยๆจ้ะ เนี่ยมันก็ดีต่อใจนะคะทุกคนเนี่ยมีต้นมะม่วงด้วยมีทองอุไรด้วยจ้ะ มากเลย ดีต่อใจมากๆจ้ะทุกคนเนาะ นี่จ้ะยายเล็กก็จะส่องส่องส่องให้เพื่อนดูนะคะ ต่อใจมากๆอะจ้ะ เนาะการที่เรามีมะม่วงนะคะทุกคนเนาะ มันมันดกอะจ้ะ ดีต่อใจเรามากๆอะจ้ะมีมีหนึ่งต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นจ้ะข้างล่างมันเป็นบ่อปลาเนาะมะม่วงมันก็จะดกมันคงเย็นสบายจ้ะทุกคนเนาะ ต้นมันเล็กจ้ะยายเลยขึ้นมามันก็ จะเป็น จะเป็นหมดเลยจ้ะทุกคนเนี่ย เลยเอามะม่วงไปฝากทุกคนนะคะ สุขดีบ๊ายบายจ้า ยายเลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บนะคะ มะม่วงสุกอะจ้ะ สุกจากต้นเลยนะคะทุกคนดูดิ ดกมากๆอะจ้ะทุกคนดีใจมากๆเลย ลูกดก คน ข้างล่างก็จะเป็น บ่อปลาอันนี้แก่แล้วจ้ะ พร้อมที่จะเด็ดแล้วเนาะ อันที่กำลังออกลูกเล็กๆไม่มีไม่มีแมลงมารบกวนด้วยจ้ะทุกคนตอนที่มันออก ออกช่อนะคะทุกคน แต่ทุกปีจ้ะบางปีก็ออกช่อมาติดดีมากๆจ้ะทุกคน พัน หวานมันนะคะทุกคนการการที่อันนี้จ้ะ ขึ้นกับต้นมะม่วงนะคะทองอุไรสวยๆจ้ะ เนี่ยมันก็ดีต่อใจนะคะทุกคนเนี่ยมีต้นมะม่วงด้วยมีทองอุไรด้วยจ้ะ มันมีแมลงมาเจาะนะคะทุกคน เหนียวหมดเลยจ้ะ จ้ะทุกคน พังเลยเอามะม่วงไปฝากทุกคนนะคะ สุขดีบายบายจ้า จ้ะข้างล่างมันเป็นบ่อปลาเนาะมะม่วงมันก็จะดกมันคงเย็นสบายจ้ะทุกคนเนาะ ต้นมันเล็กจ้ะอย่าเลยขึ้นมามันก็